ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอีกหนึ่งวัดที่ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ แถวอำเภอสันกำแพงนะครับ เป็นวัดที่เล็กๆสงบ ก็น่าเป็นเป็นอีก น่าจะเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่ามา ไหว้หรือว่าน่ามาเดินเที่ยวชมนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมจุดต่างๆของวัดนะครับ วัดนี้ชื่อวัดนะครับกฤษณาดอยยาวนะครับ ตำบลแช่ช้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นทางขึ้น ไปกราบไหว้พระพระธาตุดอยยาวนะครับ จะเป็นทางขึ้น เส้นทางที่จะขึ้นไปก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ด้านบนยอดเขา ไปครับจะพาเพื่อนๆเข้าไปเดินขึ้นบันไดกันก็ ระยะทางก็พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงทางขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยยาวข้างบนแล้วนะครับ ไปครับพาเพื่อนเดินขึ้นไปครับ บางจุดแสงก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็ พอสมควรนะครับเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เหมาะกับคนที่ ชอบแนวธรรมชาตินะครับเดินป่าเดินเขา ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ คนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่เดินขึ้นมานี่ขี่รถมาได้นะครับ ก็จะมีถนน ไอ้ ตีข้างไอ้ ข้างทางที่เรากำลังเดินเลยนะครับ เนี่ย ข้างนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ถนน ยาวไปจนถึงพระธาตุด้านบนเลยนะครับ โอ้เส้นทางยังอีกไกลครับเนี่ย ตอนนี้เดินมาก็ สักพักแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้กินเที่ยวสไตล์มีน้อยนะครับที่มาด้วยกันมานี่ เดินขึ้นมาเหมือนกันครับ อ่าสุดท้ายก็ เดินมาถึงข้างบนแล้วนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู บริเวณที่เราเดินขึ้นมากันนะครับ สองฝั่งก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้ธรรมชาติร่มรื่นมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ก็มาได้นะครับ อยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาถึงก็จะเจอพระธาตุ ที่ที่อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ ก็ทำการสักการะบูชาได้เลยนะครับ ครับผมคลิปต่อจากที่ไปไหว้พระธาตุ มาสักพักนึงนะครับก็เลยต่อด้วยคลิปด้วยที่ ต่อคลิปกันด้วยที่อ่างเก็บน้ำบ้านธินะครับจังหวัดลำพูนนะครับ แล้วมันจะมี คนที่เขามาตกเบ็ดตกปลากันนะครับที่เขื่อน ตอนนี้ก็คือ มาจอดพักทานข้าวกันที่อ่างเก็บน้ำบ้านธินะครับ ก็ กำลังนั่งรออาหารกันอยู่ครับ แล้วก็จะไปถ่ายวิว หลังจากทานอาหารเสร็จก็จะไปถ่ายวิวอ่างเก็บน้ำบานธิให้ เพื่อนๆได้ดูกันครับ กินเที่ยวสไตล์หมีน้อยครับ
กินอย่างเดียวครับ
กินอย่างเดียวรอครับ
เจ็บโดนล่ะ
ปืนหนีละฮะจะหนีละ
อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ
ไหน
เนี่ยลาเนี่ย
เอาปืนนะ
ผมก็ว่านะ เดินเข้าไปบินต่อมบึ้มบึ้มบึ้มอ่ะผมว่ารถมันเนี่ยกลับมาท่าน มาท่าน โอกาสมันเป็นไปได้ เป็นไปยาก กลัวไม่เห็นอีกไม่ได้แต่ละเส้น
อยากนั่น เกลือนั่นเข้าไป เป็นความ หลังจาก ทานข้าวเสร็จก็เราจะไปบริเวณตัวอ่างกันนะครับ สองข้างทางก็จะ รายล้อมไปด้วยป่าไม้ เส้นทางก็จะขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้ครับ รถเครื่องนี่ขี่สบายนะครับ เส้นทางแบบนี้ ค่อยๆขี่ ด้วยความระมัดระวังนะครับ วันนี้เป็นวัน อังคารนะครับเนาะ รถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ บริเวณอ่างคนก็จะมาเที่ยวเยอะหน่อยนะครับ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มครับ ถ้าเรามุ่งหน้าทำแต่งานก็ เราก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ ค้นหาตัวเองค้นหาความสุข นี่คือเส้นทางที่จะไปในตัวอ่างนะครับเมื่อกี้เราไป พักทานข้าวก็อยู่ที่ท้ายๆอ่าง บางทีการได้ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้ก็ ก็มุมมองก็ดีไปอีกแบบนะครับได้ค้นพบ มุมมองใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆของชีวิตนะครับ ถึงแล้วนะครับบริเวณ อ่าเสร็จแล้วแล้วก็มาถึง บนอ่างแล้วนะครับ ไม่มีโดมนะถ้ามีโดมจะบินขึ้นให้ดูเลยนะครับ ว่าบริเวณอ่างนี้ข้างบนนี้สวยงามมากครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราขี่รถขึ้นมากันนะครับ ส่วนมากมีจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ตกปลากันนะครับ ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะขึ้นไปถ่ายรูปกันนะครับ นะครับเราก็จะข้ามสะพานไปครับ
โอ้โหมั่นใจมากเลยครับว่าคุณขับมือเดียวขึ้นมาได้
ชมอ่างเก็บน้ำบานธิกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ แม่ตีบนะครับ มันก็จะอยู่ห่างจากอ่างเก็บน้ำบานธินี่ประมาณสัก จากวัดจากสายตาแล้วผมดูแล้วประมาณสักสิบกว่ากิโลนะครับ อยู่ธรรมชาติ ช่วงประมาณสัก สี่โมงสี่โมงครึ่งนะครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ตีบ คือวันนี้ขี่รถ เที่ยวทั้งวันเลยนะครับวันนี้ไปไหว้พระธาตุแล้วก็ไปนั่งกินข้าวอยู่อ่างเก็บน้ำบ้านธิ แล้วก็มาจบทริปกันด้วยประมาณช่วงเย็นๆที่อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับ ครับผมลากันไปด้วยภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆของอ่างเก็บน้ำแม่ตีบ จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ก็ขี่รถแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชม ทั้งวันนะครับวันนี้ครับ เพื่อนๆสนใจเส้นทางที่ผมกำลังถ่ายทำก็สามารถมาท่องเที่ยวได้เลยนะครับ ครับผมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับผม